สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆในครั้งถัดๆไป หลอนดวงไฟผี ตาสิงห์เล่าให้ฟังว่าเมื่อตอนที่แกยังเป็นหนุ่มย้อนไปเกือบ50 ปีที่แล้ว ในตอนนั้นฐานะทางบ้านของตาสิงห์นับได้ว่าร่ำรวยกว่าคนอื่นๆ เพราะพ่อแม่ของตาสิงห์นั้นมีควายเกือบจะ50 ตัวเลยก็ว่าได้ นี่ขนาดไม่ได้รวมกับที่ขายไปบ้างแล้ว และในวันที่เกิดเรื่องขนหัวลุก เรื่องที่ทำให้แกหลอนสั่นประสาท เป็นภาพติดตาแกมาจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนั้น มีเมฆฝนกำลังครึ้ม ตั้งท่าว่าจะตกหนักเอาการ ในขณะที่ตาสิงห์กำลังไล่ต้อนฝูงควาย ให้ข้ามห้วยหนองน้ำ เพื่อจะได้บ่ายหน้าเตรียมพร้อมหันกลับไปทางบ้าน แต่พอตาสิงห์กำลังจะไล่ฝูงควายให้ลงไปในน้ำ เม็ดฝนกลับโปรยลงมาเอาเสียก่อน หนำซ้ำยังมีลมกรรโชกมาอย่างบ้าคลั่ง เล่นเอาฝูงควายแตกตื่นไปคนละทิศคนละทาง แต่ยังดีที่ตาสิงห์แกควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ทัน เลยไม่มีควายตัวไหนวิ่งหนีหายเตลิดไปไกล เหตุการณ์ในตอนนั้น ฝนลมพายุน่าจะยังอยู่อีกหลายชั่วยาม ตาสิงห์จึงได้ตัดสินใจไล่ต้อนฝูงควายย้อนกลับไปทางนาของเพื่อน เพื่อจะได้ขอที่พักหลบพายุฝนสักคืน เพราะถ้าฝืนต้อนฝูงควายลงน้ำข้ามไปอีกฝั่งในตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าฝูงควายจะไปแบบสงบ หรือว่าจะตกใจกับฝนกับลมเตลิดไปซะก่อน ถ้าขืนเป็นอย่างนั้น ตาสิงห์แกคงจะโดนพ่อด่าเอาแน่ๆ เมื่อตาสิงห์ไล่ต้อนฝูงควายมาจนถึงเถียงนาของเพื่อน ก็ปรากฏว่าเพื่อนของแกได้ไล่ฝูงควายกลับไปบ้านก่อนแล้ว ในตอนนั้นที่เถียงนาของเพื่อนจึงมีเพียงแค่ตาสิงห์กับฝูงควายของแกเท่านั้น ตาสิงห์รีบไล่ต้อนฝูงควายเข้าคอก แกค่อยๆนับจำนวนว่าไม่มีตัวไหนหายไปในระหว่างทาง นับจนแน่ใจแล้วว่า ควายยังอยู่ครบ แกก็รีบไปขนเอาฟืนที่วางกองเอาไว้ใต้ถุนของเถียงนา ตาสิงห์รีบก่อกองไฟรอบๆคอกควายเพื่อไล่ยุง และให้ความอบอุ่นแก่ฝูงควายทั้งหลาย เวลาผ่านไปจนพลบค่ำ เมื่อดวงตะวันเริ่มโพล้เพล้ ลมฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงบ้างเลย ตาสิงแกรีบล้างเท้าล้างมือรีบขึ้นไปจัดเตรียมที่นอน ท้องก็หิว เสื้อผ้าก็เปียกชุ่มไปทั้งตัว ตาสิงนอนแผ่หลาอยู่บนเถียงนาทั้งอย่างนั้น ในใจก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความคิดที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ ว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายต้องเข้มแข็ง ไม่เกรงกลัวสิ่งใดที่ไม่มีตัวตนหรือเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ มันจึงทำให้ตาสิงต้องอดทน ข่มใจข่มความขลาดในตอนนั้นให้อยู่หมัด แต่ในขณะที่นอนคิดเรื่องต่างๆนานาอยู่ในหัว แต่แล้วก็ได้มีเสียงของชายสูงวัย น้ำเสียงที่คุ้นเคยอย่างมาก พ่อ ตาสิงลืมตาขึ้นอย่างไว พร้อมทั้งดีดตัวลุกขึ้นชะเง้อมองหา ร่างของชายผู้ชื่อว่าเป็นพ่อก็เดินดุ่มๆฝ่าสายฝนมา ในสองมือก็ถือถุงใบใหญ่ติดมาทั้งสองข้าง ตาสิงแทบจะร้องไห้ออกมา แต่ก็กลั้นเอาไว้ได้ เมื่อพ่อเดินมาถึง พ่อก็รีบแกะถุงออกมา เอาเสื้อผ้าให้ตาสิงได้เปลี่ยน มีผ้าห่มสองผืนสำหรับเอาไว้ห่ม กับผ้าห่มผืนใหญ่อีกผืนเอาไว้ปูรองนอนกันสองคน และยังมีข้าวเหนียวร้อนๆกับน้ำพริกแจ่ว ผักลวกและก็เนื้อแห้ง ที่ย่างมาเสร็จแล้วยังอุ่นๆอยู่เลย ตาสิงกับพ่อรีบกินข้าวอย่างอร่อย ในตอนนั้นตาสิงแกบอกว่าแกนั้นอุ่นใจมากที่คืนนั้นมีพ่ออยู่ด้วย จึงไม่ค่อยกลัวมากเหมือนตอนอยู่คนเดียวสักเท่าไหร่นัก สองคนพ่อลูกนอนคุยกันไป ฟังเสียงฝนตกไปจนตาสิงเองก็เผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ มาตกใจตื่นขึ้นก็ตอนที่โดนพ่อสะกิด ตาสิงงัวเงียตื่นขึ้นมากำลังจะเอ่ยปากถามพ่อว่ามีอะไร แต่โดนพ่อใช้มือปิดปากเอาไว้เสียก่อน พ่อชี้มือไปที่คอกควาย ตาสิงจึงได้เหลือบตามองตามมือพ่อ เพียงไม่นานตาสิงก็ต้องเบิกตาโพงด้วยความตกใจ ดวงไฟสีแดงอมส้มขนาดเท่าหัวคน มันกำลังลอยวนเวียนอยู่ในคอกควาย มันลอยสูงบ้างต่ำบ้าง แวะไปใกล้ควายตัวนั้นทีตัวนี้ที พวกควายก็พากันนอนเฉย คงจะไม่รู้ตัว ดวงไฟนั้นมันใช้เวลาลอยวนเวียนอยู่บริเวณคอกควายนานมาก แต่แล้วมันก็หยุดชะงักกลางอากาศ เหมือนกับว่ามันรู้ว่ามีคนแอบดูมันอยู่ ตาสิงกับพ่อถึงกับผงะ หัวใจเต้นแรง และจู่ๆมันก็พุ่งมาหาที่ตาสิงกับพ่อแอบอยู่ พ่อรีบกดหัวตาสิงให้นอนลงก่อนจะทำทีเป็นนอนหลับ เหมือนกับฝันร้าย เพราะว่าพ่อกับตาสิงไม่ได้กางมุ้งนอน ดวงไฟนั้นมันลอยเข้ามาใกล้แบบใกล้มากๆ ตาสิงแอบหลีตามองดู มันเป็นดวงไฟกลมๆ แต่คล้ายกับว่ามันมีชีวิต มีความคิดเป็นของมันเอง แต่ในความรู้สึกมันดูน่ากลัวมาก เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็น จะว่าผีกระสือมันก็ไม่มีหัวคน ไม่มีพวงไส้ หรือจะเป็นพวกผีปอบหรือผีเป้าก็ไม่แน่ใจ แต่ในตอนนั้นเหงื่อแตกพลั่ก ขนาดฝนยังตก ลมยังพัดกรรโชกมาเป็นระยะ มันได้ลอยเข้ามาใกล้ๆกับใบหน้าของตาสิง แทนที่มันจะร้อนๆอุ่นๆ เพราะมันเป็นดวงไฟ แต่มันกลับให้ความรู้สึกเย็นยะเยือก ทำเอาตาสิงขนลุกขนพอง แต่ก็ต้องทำเป็นนิ่ง ทำเหมือนนอนหลับไม่รู้อะไรทั้งนั้น มันลอยวนเวียนรอบๆตัวตาสิงกับพ่ออยู่พักหนึ่ง ก่อนจะลอยกลับไปที่คอกควาย แต่มันก็มีหยุดชะงักบ้าง เหมือนกับว่ามันไม่แน่ใจว่าตาสิงกับพ่อนอนหลับจริงหรือเปล่า แต่มันก็เลือกที่จะลอยวนๆอยู่รอบๆกับฝูงควาย พ่อจึงได้ลุกขึ้นหมอบคลานไปหยิบปืนลูกซองมากอดเอาไว้ กะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นก็คงได้เห็นดีกันแน่ๆ ฝนตก ฟ้าร้องฟ้าแลบ จังหวะโบ๊ะบะเหมือนกับหนังผีมาก ดวงไฟนั้นมันก็ไม่ยอมไปไหนสักที ตาสิงคิดอยู่ภายในใจว่า โชคดีมากที่พ่อตามหาตัวของตาสิงเจอ ไม่งั้นคืนนี้ แกคงต้องนอนผวาอยู่ท่ามกลางท้องนาอันเวิ้งว้างกับผีอีกหนึ่งตัว เพียงลำพังแน่ๆ สักพัก ดวงไฟผีนั่นมันก็ได้ลอยหนีไป หายวับเข้าไปในป่าไกลออกไปลิบๆ ตาสิงกับพ่อถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมาย ในคืนนั้นพ่อก็อยู่เฝ้ายามทั้งคืน ส่วนตาสิงนั้นหลับสบายเลย พอตอนเช้าพ่อก็พาตาสิงเลี้ยงควายอยู่รอบๆแถวนั้น พอตกบ่ายมา พ่อก็ได้พาต้อนฝูงควายข้ามห้วยหนองน้ำไป ไม่รอให้ใกล้ค่ำ เพราะกลัวจะติดพายุฝนอีก เลี้ยงควายเดินกลับมาทางบ้านเรื่อยๆ พอบ่ายแก่ๆ เมฆฝนก็เริ่มตั้งเค้าอีก ตาสิงกับพ่อจึงได้ไล่ต้อนฝูงควายเข้าบ้านในทันที พอฝนเริ่มตกลมก็กรรโชกมา ตาสิงกับพ่ออาบน้ำอาบท่าเสร็จก็พากันมานั่งล้อมวงกินข้าวเย็นกับแม่ และในขณะที่กำลังกินข้าว พ่อก็ได้เล่าให้แม่ฟังว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น แม่ตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนแม่จะเล่าให้พวกตาสิงกับพ่อได้ฟังว่า ในเขตรอยต่อของที่นาเพื่อนตาสิงนั้น มันติดกับที่นาของยายเฒ่า ยายเฒ่านั้นเพิ่งจะซื้อที่นาต่อจากเจ้าของเดิม พอยายเฒ่าเปลี่ยนมือมาเป็นเจ้าของที่ได้ไม่นาน ก็มีข่าวลือกันหนาหูเลย ว่ามีผีปอบออกหากินกบกินเขียดในพื้นที่แถบๆนั้น แทบจะทุกคืน ใครที่ดวงดีเกินคาดก็จะได้พบได้เจอกับมันเข้าจังๆ เหมือนกับตาสิงกับพ่อนี่แหละ แต่ก็ไม่มีใครรู้แน่ๆ ว่าสิ่งที่ตาสิงกับพ่อได้พบได้เจอในคืนนั้น มันจะใช่ผีปอบยายเฒ่า อย่างที่แม่บอกหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นผีโพง ผีกระสือ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นที่พวกเราไม่รู้จักก็ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ส่วนวันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ